ปลูกทุเรียนนะครับผม สำหรับพี่น้องคนใดนะครับผมคิดบ่ออกนะครับ ว่าสิเลือกต้นพันธุ์ทุเรียนแบบใดนะครับผม บ่าวอามเอามาเป็นแนวทางเด้อครับผม นี่นะครับ ต้นที่พี่น้องเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผม ต้นสูงท่วมหัวนี่นะครับผม เป็นทุเรียนนะครับ กิ่งข้างนะครับผม ต้นนี้เป็นกิ่งข้างนะครับผม ส่วนนะครับต้นข้างหลังนี่นะครับ นี่นะครับ ต้นข้างหลังของบ่าวอามนะครับผม ต้นนี้เป็นกิ่งกระโดงนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผม แต่ต้นนี้เป็นกิ่งข้างนะครับ ต้นกิ่งข้างนะครับ ดูมีความอุดมสมบูรณ์กว่านะครับผม โตเร็วนะครับผม ใหญ่เร็ว สมบูรณ์นะครับผม สำหรับนะครับ พี่น้องคนใดสิเอาไปเป็นแนวทางกาหาเลือกซื้อมาปลูกนะครับผม นี่ก็คือข้อเสียของเขานะครับ นี่นะครับ กิ่งฝั่งนี้เขาบ่ค่อยมีนะครับผม แต่ว่าตอนนี้นะครับ เขาก็เริ่มจะ นี่นะครับ อวยหาทางของเขาที่สิเป็นกิ่งกระโดงแล้วนะครับผม โตเร็วนะครับ ทุเรียนกิ่งข้างนะครับ ฝากให้พี่น้องเอาไว้ไปเป็นแนวทางนะครับ